พาสต้าครีมเห็ดสูตรทำง่ายสุดๆใน 15 นาที จานหรูดูดีแบบนี้รู้ไหมว่าทำง่ายเวอร์ เป็นเหมือนกันไหมอะเบื่อข้าวก็อยากกินเส้นบ้าง ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือน้ำมันพืชใส่เส้นพาสต้าที่ชอบลงไปสุกแล้วตักมาพักไว้แล้วก็คลุกน้ำมันมะกอก
พอ
ทำครีมซอสใส่เนย หอมหัวใหญ่ เบคอน แฮม แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยเห็ดที่ชอบลงไป ผัดให้ทุกอย่างสุก แล้วก็ใส่ครีม โคเลโคเลโคเล เอาคำนี้ออกไปจากหัวไม่ได้ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย ถ้ามีพริกไทยดำจะเข้ากันมากกว่านี้นะ คนให้เข้ากันอีกทีแล้วก็ใส่เส้นเพนเน่ที่เราต้มไว้แล้วลงไป แล้วก็ผัดคลุกให้เข้ากับน้ำซอสนะทุกคน พอเข้ากันดีแล้วก็สาดพาร์เมซานชีสตามใจชอบได้เลย ผัดให้เข้ากันอีกทีแค่นี้ก็ได้จานง่ายๆ แล้วก็ดูดีแล้ว ก่อนกินก็โรยพาสลีย์สับอีกสักหน่อย แล้วก็โรยชีสอีกนิดนึง on top ด้วยไข่ออนเซนนะหือโคตรน่ากินน่ะ เอาดีๆ ถ่ายรูปลง IG ก็นึกว่าไปกินร้านหรูที่ไหน แต่ว่าทำง่ายๆที่บ้านแค่ 15 นาทีก็ได้จานหรูดูแพงทำทานนะทุกคนเพราะความอร่อยคือความสุขจ้า